ที่ทุกวันนี้เนี่ยเราจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างแล้วก็มีแนวทางวิธีการยังไง
ครับผม
นะครับมีอะไรจะแนะนำไหมครับ
ครับก็ก่อนที่จะผมถึงจะพูดถึงในในตัวส่วนตัวหนังสือครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงว่าในฐานะที่เราเป็น Muslim เองแล้วก็หนังสือเนี่ยมันมีมากมายมากๆเลยนะครับมีทั้งดีไม่ดีหรือว่าเนื้อหาที่เป็นประโยชน์เนื้อหาที่เป็นสาระหรือว่าเนื้อหาที่เป็นน้ำทะเลทั้งนั้นในหนังสือแต่หาสาระที่ยากมากฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็น
อืม ครับ ครับ
Muslim เองเราต้องต้องเลือกหนังสือเหมือนกันนะครับในเรื่องของการอ่าน
อืม
ก็ส่วนหนังสือที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็มีชื่อในภาษาไทยว่าครับแด่คนหนุ่มสาว Muslim นะครับ
อืม
โดยเชคดรยูซุฟอันกอรดอวีนะครับหรือว่าในภาษาอาหรับยายาชะบับอัน
ครับ อืม
Muslim นะครับ
อ่าใช่ใช่
ครับผม
ครับก็ในในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาจะใช้คำว่า ยาชะบาบุลอิสลาม
อ่าใช่ครับ
วะซียะตเชคดอกเตอร์ยูซุฟอัลกอรดาวีก็คือเป็นคำแนะนำ
ครับผม
ให้แด่คนหนุ่มสาวนะ
ครับผม
อ่านะครับเป็นยังไงคือคือเชคกอรดาวีเนี่ยเขามีเป้าหมายอะไรในในในบุคลิกภาพของเชคเอง เขาต้องการที่จะสื่ออะไร
ก็
ครับ
เหมือนเหมือนกับชื่อหนังสือเนื้อหาข้างในค่อนข้างที่จะตรงมากแด่คนหนุ่มสาว Muslim ที่ที่เช็คก็ไม่ได้ใช้ว่าแด่คนหนุ่มสาวทั่วไปเพราะว่าหนุ่มสาว Muslim เนี่ยมีความที่ความที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ
อืม ครับ
อย่างมีหลายๆตัวอย่างนะครับที่อัลเลาะห์เนี่ยได้ได้ได้เล่าในอัลกุรอานนะครับเกี่ยวกับบรรดาท่านนบีในยุคก่อนๆนะครับหน้าท่านนบีมุฮัมมัดหรือว่าในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดเองก็ตามแล้วก็ในบรรดาซอฮาบะห์ต่างๆต่างเป็นอยู่ในช่วงที่เป็นวัยหนุ่มสาวทั้งทั้งสิ้นนะครับ
อืม ครับ ครับ เพื่อเพื่อจะให้พี่น้องเนี่ยจะได้รู้ว่าหน้าตาของหนังสือเนี่ยของ เชคดรยูซุฟกอรดาวีที่แปล โดยอัลอัคนะครับจากสมาคมยุว Muslim แห่งประเทศไทยนะครับ เป็นเป็นหน้าตาหนังสือจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็น เอ่อเขาจะเขียนว่าแด่คนหนุ่มสาว Muslim นะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ น่าสนใจทีเดียวซึ่งผมเคยอ่านมาหลายหลายรอบแล้ว
ครับผม ครับ
รู้สึกว่าเล่มนี้เนี่ยจะมีสิ่งที่ดรยูซุฟเนี่ยฝากให้กับ
หนุ่มสาวในประเทศไทย
หนุ่มสาวในประเทศไทยด้วยซึ่งเป็นสารน่าสนใจมากนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วเราจะได้คุยต่อกับคุณมุนเซตนะครับ
ครับผม
ว่าในภารกิจของของเชคเนี่ยนะครับพยายามที่จะสื่อว่าในต้นแบบของคนหนุ่มในอดีตในยุคประวัติศาสตร์
ครับผม
นะครับมีต้นแบบอยู่นะ
มีต้นแบบครับผม
นะครับ ก็มีหลายๆประการนะครับอยากจะให้ได้ได้ได้บอกตรงนี้ครับ
ครับผม ก็ก็ต้นแบบในในอดีตนะครับเกี่ยวกับวัยที่เป็นหนุ่มสาวนะครับเริ่มต้นนะครับในหนังสือที่ที่ได้ได้บอกถึงรายละเอียดนะก็เป็นเรื่องของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับ
อืม
ในช่วงวัยที่ท่านที่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ซึ่งซึ่งมันเป็นวัยเดียวกับของพวกเราเลยหมายถึงว่าของผมเองนะก็เหมือนของ
อืม
ครับผมก็เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของการบูชาบูชาสิ่งเจวิตเนี่ยที่มาเทียบเคียงแก่อัลลอฮ์เนี่ย
อืมครับ
ที่ที่มีตัวอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยได้ไปทำลายรูปปั้น ทั้งหมด ใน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 บริเวณที่
อืม คือในประวัติศาสตร์ในอดีตเขาจะมีปรากฏการณ์อย่างนี้อยู่นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะเราเราคงไม่เห็นภาพที่จะไปทำลาย
อ่า <laughs> ครับครับ
สิ่งเคารพของศาสนาอื่นเนี่ยคงไม่มีในปัจจุบันแต่ในอดีตเคยมีปรากฏการณ์อย่างนี้มานะครับ
ครับผม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือ ประเด็นที่ที่ท่านนบีอิบรอฮิมเนี่ยได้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 แสดงเป็นตัวอย่างก็คือการที่ทำลายสิ่งเจวิตที่กราบไหว้มาเทียบเคียงกับอัลลอฮ์สิ่งจอมปลอมนั่นเองที่มาเทียบเคียงกับอัลลอฮ์
อืม
โดยที่ต้องอาศัยเราผมอาจจะพูดในเชิงของวิเคราะห์บทเรียนอาศัยความกล้าค่อนข้างที่จะมาก
อืมครับ
เหมือนกันนะครับในการที่จะ เอ่อเข้าไปทำลายหรือว่าเพราะว่าเป็นสิ่งที่ในสังคมสมัยนั้นเองที่ให้ความสำคัญที่เทิดทูนมากเทิดทูนให้ความเคารพบูชาเป็นพระเจ้า
อืม อืม ครับเหมือนเหมือนในอดีตเนี่ยก็คือว่าเขาจะมีสิ่งเคารพเนี่ย
ครับ
คือทุกคนก็จะหาที่พึ่งของเขาฉะนั้นในในประวัติศาสตร์ของของอิสลามเองจะพบว่า
ครับผม
ประชาคมสมัยนั้นหรือประชาชนสมัยนั้นเนี่ย
ครับ
ก็จะหันไปเคารพรูปเคารพ
ใช่ครับ
เคารพรูปปั้น
ครับผม
ซึ่งในบางศาสนาเองเขาเขาก็ไม่มีคำสั่งในการเคารพอย่างนี้นะอย่างปัจจุบันถ้าเราศึกษาดูแต่ในอดีตมีนะ
ใช่ครับผม มีครับ
เขารู้สึกว่ารูปปั้นนั้นนะจะจะให้ทางรอดแก่เขาได้
อ่าครับ
แต่ท่านนบีอิบราฮิมซึ่งเป็นศาสดาของเราในอดีตเนี่ยนะครับเขาได้ทำหน้าที่ในฐานะคนหนุ่มที่ใช้ความกล้าหาญ
ครับผม อืม
ครับยังไงต่อครับ
คนคนหนุ่มที่ใช้ความกล้าหาญในการที่จะทำลายสิ่งเจวิตหรือว่าเป็นตอกูตนั่นเองตอกูตซึ่งมีความหมายคือสิ่งที่จอมปลอมที่เทียบเคียงมาเลือกมาต่อการที่บูชาต่ออัลลอฮ์
อืม ครับ อืมครับ
นั่นเองนะครับผมก็บทเรียนบทเรียนอย่างนี้คือท่านเองเนี่ยที่อยู่ในช่วงวัยหนุ่มสาวเป็นวัยเดียวกับเราเนี่ย
ครับ
ที่ท่านได้ยังใช้ใช้ความกล้าหาญในการที่จะเข้าไปทำลายตรงนี้แล้วก็ทำให้ทำให้คนเนี่ยย้อนคิดกลับมาว่า
ครับ
นี่เหรอสิ่งที่พวกเขาเนี่ยเคารพอยู่หรือว่ามีอำนาจ
ครับ
มีอำนาจ
อืม ครับ
ใช่ไหมที่ที่เขาเขา
ครับ
นับนับภาษาอะไรแค่ตัวตัวของรูปปั้นเองก็ยังไม่สามารถที่จะรักษาได้แต่เราจะจะไปรักษาอะไรกับต่อคนที่จะมาบู
อืม คือต้องการอธิบายปรากฏการณ์ที่เข้าไปทำลายตรงนั้นเนี่ย
ครับผม
คือต้องการที่จะบอกกับประชาชนที่เขา
ใช่ครับ
เคารพภักดีต่อต่อรูปปั้นนั้นได้บอกว่าจริงๆแล้วแท้จริงแล้วเหล่านั้นไม่มีอำนาจ
ครับ ใช่ครับผม
นะครับแม้กระทั่ง หลังจากที่ได้ทำลายตัวเล็กตัวอะไร
ครับผม
น้อยเนี่ย จะพบว่าจะมีขวานมีอะไรเนี่ยให้ให้อะไรนะให้ตัวใหญ่นะแต่ว่ารูปเคารพรูปปั้นใหญ่เนี่ยถืออยู่
ครับ ไม่ ใช่ตัวอย่าง ครับผม
ก็เป็นการถามใช้เขาเรียกว่าสติอะไรนะ อะไรนะ ความไวความที่ว่าความฉลาดความไวพริบของนบีอิบราฮิมเองเนี่ย
ไหวพริบ ครับผม
บอกกับประชาชน
ใช่ครับ
บอกว่าเอ้ย ลองลองถามดูซิเราถามว่าใครเป็นเป็นผู้ทำลายนะอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ต่อไปครับเป็นเป็นบทสนทนา
ต่อไปก็คือ ก็คือลูกชายของท่านเองท่านนบีอิสมาอีลนะครับอะลัยฮิสสลามนะครับที่ตอนนั้น
อืม ครับ เป็นคนหนุ่มเหมือนกัน
เป็นคนหนุ่มเหมือนกันแต่แต่แต่ตอนนั้นเนี่ยเรื่องราวก็เกี่ยวข้องกับท่านนบีอิบรอฮิมเช่นกันแต่ว่าตอนนั้นน่ะท่านนบีอิบรอฮิมเนี่ยแก่ชราแล้วนะครับ
อืม อืมครับ
ก็คือเป็นคำสั่งที่อัลลอฮ์เนี่ยได้ได้ให้ดลใจให้ท่านนบีอิบรอฮิมเนี่ยฝัน
ครับ
ต่อการที่อัลลอฮ์มีคำสั่งให้เชือดพลีชีพลูกชายของท่านคือท่านนบีอิสมาอีลนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
โดยต่อโดยหลังจากที่อัลลอฮ์เนี่ยให้ท่านนบีอิบรอฮิมเนี่ยได้ได้มีความฝันดังกล่าวแล้วเนี่ยท่านอิบรอฮิมก็ไปบอกแก่ลูกชายก็คือท่านนบีอิสมาอีล
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นท่านนบีอิสมาอีลพอได้ยินรับคำสั่งว่าเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเองนะ
ก็ยินยอม
ก็ยินยอมโดยโดยโดยที่ปัดปราศจากกรณีใดๆนะครับโดยการ
ยินยอม ครับถ้าหากว่าเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์
ถือว่าเป็นการเชื่อฟัง ใช่
ก็ให้เชื่อฟัง
เชื่อฟัง
ทำปฏิบัติได้เลยนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นการยืนยันว่าคนหนุ่มอย่างอย่างนบีอิบราฮิม
ครับ
อาจจะเป็นพ่อคนแล้ว
ครับ
แล้วก็คนหนุ่มอย่างนบีอิสมาอิลเองเนี่ยในขณะที่เขาเยาว์วัย
ครับ ครับ
จะจะดูว่าศาสดามีความภักดีต่อพระเจ้า
ใช่ครับ
แค่ไหน
ใช่ครับ
นะครับก็เลยทำให้รู้สึกยอมตั้งแต่ว่าเรานั้นเป็นคำสั่งใช้
ขอ
จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย
ครับผม
เขาก็ยอมที่จะสละตนเอง
สละชีพ
ด้วยคำสั่งของเขาคำสั่งของอัลลอฮฺ
ใช่ครับ
ครับ อืม ในประวัติศาสตร์อืมครับ
ก็คือ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบท่านนบีอิสมาอีลเหมือนกันในเรื่องของการตออะห์หรือว่าการเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ย
อืม ครับ
ว่าท่านเนี่ยมีมีความตออะห์มากน้อยเพียงไหนนะครับแล้วท่าน
เรา เรา วิเคราะห์ต่อได้ไหมว่า สิ่งที่ได้รับจากการต่อต่ออัลลอฮ์การเชื่อฟังเนี่ย
ครับผม
มันสะท้อนไปถึงการปฏิบัติของคนหนุ่มสาวปัจจุบันยังไง
ครับผม
เราเห็นว่าคนหนุ่มสาวปัจจุบันเนี่ยต่ออาเท่ากับนบีอิสมาอิลไหม แม้กระทั่งคำสั่งที่ให้เชือดพลี ตนเองเนี่ย
อืม
นบีอิสมาอิลยอมที่จะสละพลีให้กับตนเองก็ไม่ได้หมายความว่ายอมพลีในวาระอะไรก็แล้วแต่ที่จะไปทำสงครามอันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นตรงนี้หมายถึงว่าการลงทุนตัวเองเพื่อพระเจ้าเนี่ยเราเชื่อฟังถึงขนาดนั้นไหมในปัจจุบัน
ครับผม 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 อืม ก็ต้องต้องต้องบอกก่อนว่า หมายถึงว่าปัจจุบันประชากรเอาแค่ในประเทศไทยก็พอนะครับเพียงแค่ประเทศไทยเนี่ยเอ่อ
ครับ
Muslim ก็หลายล้านห้าหกล้าน
อืม
นะครับแล้วก็เยาวชนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยก็ น่าจะประมาณหลายแสนผมว่าน่าจะประมาณสามสี่ห้าแสนน่าจะประมาณอันนี้เป็นตัวเลขที่ตีตีไว้ค่อนข้างจะน้อย
ครับ อืม ครับ
แต่เราก็เห็นเองว่าหมายถึงว่าจำนวน Muslim ที่เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยแต่ละแต่ละแต่ละรุ่นเองนะก็มีจำนวนที่ เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยหายไปไหนเขาเหล่านั้นเนี่ยหายไปไหนจากสังคม
อืม
Muslim เขาเหล่านั้นเนี่ยไปอยู่ไปอยู่ที่ใดในในในสังคมตรงนี้นะ
ครับ
ก็ก็มันสามารถบ่งบอกได้ส่วนหนึ่งคือการการต่ออันคือการเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์ในเรื่องของการที่จะดำรงซึ่งไว้ความเป็น
อืม
Muslim การกล้าแสดงออกของตัวเองอย่างเช่น Muslim อาจจะการกล้าแสดงออกในเรื่องของการคุมหยาบการแต่งตัวตามหลักการอิสลามหรือ
ครับ
Muslim อาจจะเรื่องของการที่จะเข้า
อืม
มาละหมาดในชมรมหรือว่าสถานที่ต่างๆใช่
อืม กล้าปฏิบัติตัวตามก็เรียกเชื่อฟัง
เชื่อฟัง
กล้าปฏิบัติตัวในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ได้ใช้เขาทำ
ครับผม ครับผมก็ก็แค่นี้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่เราที่เราเห็นว่าไม่จำเป็นต้องไปถึงขั้นสละชีพหรือว่าเป็นการแค่เป็นแค่รุกลหรือว่าเป็นเป็น
อืม อืม ครับ
เป็นเป็นวาญิบที่ Muslim ทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องต้องปฏิบัติแต่ก็ยังมีเอ่อข้อตกบกพร่องให้เห็นอยู่
ใช่ ใช่ ครับครับมีประวัติศาสตร์ต่อที่เชคยูซุฟกอรดอวีได้เขียนไว้ที่จะฝากคนหนุ่มสาวตัวอย่างต่อไปครับใช่นะ
ครับผม ต่อไปนี่คือเป็นของแบบอย่างของท่านนบียูซุฟนะครับ
ครับ
เป็นท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนะครับซึ่งเป็นเป็นแบบอย่างที่ได้ถือว่าเป็นการต่อสู้หรือฮาวานัฟซูเป็นอาการต่อสู้ต่ออารมณ์ฝ่ายต่ำของตัวเอง
อืม ครับ
ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากคือนั่นก็คือการต่อสู้ต่อสู้ที่จะไม่ยอมไป
สูง ใหญ่มาก
ตามคำเชื้อเชิญของของภรรยาของ
ครับ
เอ่อเอ่อ
ของกษัตริย์
ของของกษัตริย์ที่
ผู้ว่าการ
อ่าผู้ว่าการที่ท่านนบียูซุฟเนี่ยอยู่ใต้เป็นทาสอยู่
ครับ อืม
นะครับก็ หลังจากนั้นเองเนี่ย ภรรยาของของกษัตริย์เนี่ยก็คือ ก็ได้ได้แก่กล่าวกับท่านนบียูซุฟว่าให้เลือกเอาว่าท่านเนี่ยจะยอมทำคำสั่งของฉันคือนั่นคือทำซินาหรือว่าจะยอมที่เข้าไปอยู่ในคุกในฐานะผู้ที่ยอมจำนนแต่สุดท้ายเนี่ยท่านนบียูซุฟเองก็ด้วยความที่